คนครับเมื่อกี้นั่งอยู่ในห้องได้ยินเสียง ได้ยินเสียงว่ามีคนชนรถก็นึกว่าชนกันเองนะพอออกมาปุ๊บเขาชนของรถของเพื่อนผมที่จอดอยู่ข้างถนนนะครับแล้วเขาหนี หลังจากนั้นพวกเราก็โทรแจ้งตำรวจนะฮะไม่ถึงสามนาทีครับตำรวจมาถึง เนี่ยตำรวจก็มาถึงนะครับก็มาเอาข้อมูลถ่ายรูปนะฮะ เอ่อถือว่าเป็นคดี ชนแล้วหนีนะครับเอ่อถ้าโดนจับได้ก็หนักนะฮะ นี่ฮะชนดังปึ้ง เอ่อกระจงกระจกแตกหมดเลยนะครับเนี่ยทั้งคันเลยข้างๆ ชนแต่ท้ายมายันหน้าเลยฮะ ตอนพวกผมออกมาผมนึกว่าเขาชนกันเองนะเพราะว่ารถมาสองคันนะครับ หลังจากนั้นเขาก็ ขับออกไปเลยนะเลี้ยวโค้งซ้ายข้างหน้าแล้วพวกเราก็โทรหาตำรวจแป๊บเดียวฮะตำรวจมาถึงเลยครับสามนาทีถามที่อยู่ปุ๊บปั๊บ โทรมาเอา report นะ เขาก็อาจจะตามนะครับ แต่ก็ไม่รู้จะตามได้หรือเปล่านะ Man, I hit pretty hard, man, <laughs> from the back to the front.
啊，不是说，这前面带来的。
You can, you can order a new one, replace it. This
ตอนนี้ตำรวจก็มาเอาข้อมูลอยู่นะเอา ประวัติใบจดทะเบียนรถแล้วก็ ใบขับขี่นะ ครับ
What's your address, man? Uh, my address is.
นี่ก็เป็นรถตำรวจนะทุกคน จอดซุ่มๆเลยนะ ขาวล้วนนะ ไวมากทุกคนโทรปุ๊บแป๊บเดียวมาถึงเลยครับตำรวจคือวนอยู่ที่นี้แล้วเขาเราจะเข้าสู่บัญชาการแล้วหลังจากนั้นศูนย์บัญชาการถึงจะสั่งงานมาที่รถตำรวจที่อยู่ใกล้ที่สุดนะครับแล้วก็มา ไวมากเมื่อกี้โทรวางโหแป๊บเดียวตำรวจมาถึงเลยครับ รถคันนี้เขาก็จอดมานานแล้วไม่ได้ใช้งานนะครับคือเมียของเขาท้องด้วยแล้วก็หยุดงานอยู่บ้านตอนนี้ ก็ ไม่รู้แหละ คนชนเมื่อกี้มันชนเสร็จแล้วมันเลี้ยวซ้ายเข้าไปเลย ตอนนี้ตำรวจกำลังพิมพ์ข้อมูลหาอยู่นะครับ เอ้ย what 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 the cop say you gonna
Uh, the second you gotta do the paperwork. Like,
paperwork
um, it take thirty minutes.
asking me want some shot or no?
ตาโอ้บุยมาไม่ว่าเตเลยให้กูเตมาพอชิกูเตเปียตะกูเลยเนี่ย
Belajar
อากาศวัวเนี่ย
คือเราก็ไม่รู้ว่ามันเราตอนเราวิ่งออกมานะครับได้ยินเสียงตุ้มเราก็นั่งเล่นกันอยู่ข้างในนะ แล้วเราวิ่งออกมามีรถสองคันมีรถเก๋งคันหนึ่งกับเอ่อ เอ่อ เอส ยู วี คันหนึ่งไม่รู้ว่าคันไหนแต่คิดน่าจะอาจจะเป็นคันหน้าเพราะว่าคันหลังเบรกตามอะไรเงี้ยแล้วหลังจากนั้นคันหน้าก็หนีตอนเราวิ่งออกมาเรานึกว่าเขาชนกันเองเพราะมีสองคัน ก็นึกว่าเป็นเพื่อนกันหรือไงชนแล้วก็ไปเคลียร์นึกว่าจะเลี้ยวไปจอดตรงนั้นอะไรเงี้ย ที่ไหนได้พอวิ่งมาดูฝั่งนี้มันชนรถเพื่อนครับ มันคงหนีไปแล้วแหละ
我老反正我还多少我不知道嘞，
Yeah, I do it.
我多。
Up to
นี่นะ
ตอนนี้รถตำรวจกำลังรู้สึกว่าน่าจะทำ report นะ report พิมพ์ประวัติข้อมูลใส่ไว้ในระบบนะครับ เมื่อก่อนเคยมีประสบการณ์นี้ครั้งหนึ่งนะ มีคนขับมาชนผมแล้วรถผมไม่เป็นไรเลย รถเขาบุบทั้งคัน แล้วตอนนี้ก็มีคนพลเมืองดีเห็นก็เลยรีบโทรแจ้งตำรวจแล้วงั้นตำรวจมาไม่นานครับ ตำรวจก็ไปตามล่าจับอีกคันหนึ่งที่กำลังไปอะนะ แต่จริงผมเป็นคนบอกให้เขาไปเพราะว่าเขาเห็นเขามีลูกด้วยอะไรด้วย แล้วก็ เอ่อ รถผมไม่ได้เป็นอะไรนะ มีแค่สีถลอกติด ส่วนเขาบุบผมก็เลยบอกเอองั้นไปเลยอะไรเงี้ย แล้วตำรวจคิดว่าชนแล้วหนีครับ อะไรเงี้ยตำรวจไปตามจับ แล้วก็มาถามผมว่า เอ่อเขาหนีเหรอ ผมบอกเปล่าผมให้เขาไปอะไรเงี้ย ก็เลย ก็เลยไม่ได้มีอะไร แต่ตำรวจไวมากทุกคน โทรปุ๊บ แป๊บเดียวมาถึงอะ ไวมาก ไม่ถึงสามนาทีมั้ง แป๊บเดียวเอง แถวนี้ก็เป็นถนนเล็กด้วยนะ รถจอด ซ้ายขวา คนก็ แถวนี้มันก็เป็นดาวเทานะ อาจจะมีบงมีบาร์คนเมาด้วยหรือเปล่าไม่รู้ แต่เห็นว่าเป็นผู้หญิง ชนโคตรดังเลยนั่งในห้องดังตุ้ม <laughs> โอเคทุกคน